เนี่ยรถฮีเลียมทำไมถึงชื่อนี้เหรอ ใต้คอมเมนต์ ส่วนวิธีการทำบอกคำเดียวเลยว่า ไม่รู้ <laughs> ส่วนเนี่ยสมาชิกในกลุ่ม น่ารักเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูอุปกรณ์ อย่างที่เห็นเราใช้กระดาษลังทำที่จอดรถกับตัวรถ ไม่บอกหรอกว่าเป็นกล่องมาม่า ดูดิ มีความใช้ไม้ไอติมขีดเส้น จริงๆแล้วหาไม้บรรทัดไม่เจอ ส่วนไอ้เขียวๆนั่นน่ะ เห็นใช่ป่ะ มันคือถ่านเว้ย บอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ่านอันเนี้ยใช้ทำที่กรองน้ำไม่ได้ ส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นก็มีลังถ่าน สายไฟ สวิตช์ มอเตอร์ ถึงงาน paint สักที ดูดิ paint สีขาวทั้งกล่องเลยอะ อยากจะบอกคำเดียวเลยว่า เหนื่อยมาก แน่นอนว่างาน paint เนี่ยก็ต้องให้คนสวยๆทำอยู่ละ โอเค ไม่อวยก็ได้ ส่วนสีที่เราใช้นะ เป็นสีอะคริลิก ยี่ห้อนี้ใช้ดีมาก ทำงานกันมาก็ตั้งนานแล้ว ขอพักกินหน่อยละกัน สุดท้ายละ เรามีคลิปความสำเร็จสั้นๆของน้องรถฮีเลียมมาให้ดูด้วย แล้วก็ท้ายคลิปมีแปะชื่อสมาชิกนะ